ต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะราศีสิงห์ค่ะราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ชาวราศีสิงห์นะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
21 กรกฎาคมถึง 20 สิงหาคมนับแบบฝรั่งนะ
อ่า
เอาอย่างนี้แล้วกันว่า เลือกในสิ่งใดราศีที่เราแบบถนัด
ถนัด
ลัคนาที่ดี
อืม
ให้ดึงเข้าหาตัวเอาพลังงานดีๆมาละกัน
อ่า
อาจจะบางคนก็นับแบบไทยแต่เนี่ยถ้าผมนับแบบฝรั่งก็ดึงมาละกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอ่ะมาดูกันค่ะราศีสิงห์ภาพรวมเป็นยังไงบ้างชาวราศีสิงห์ตั้งจิตส่งมาเลยนะคะอาจารย์จะจับไพ่ในภาพรวมให้และไพ่จะบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีสิงห์นะคะมีโชคดีอะไรบ้างหรือมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะลองมาดูไพ่กันเลยค่ะ
ดูสิ
ค่ะอาจารย์จับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้เวลาอาจารย์เปิดไพ่สักนิดนะคะ เรียบร้อยค่ะมาฟังภาพรวมกันเลยค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์ขาชาวราศีสิงห์
ชาวราศีสิงห์เรื่องการเงินก็จะดีอยู่นะ
ค่ะ
อาจจะดีทำทุกอย่างอะไรก็ราบรื่นทำอะไรแล้วก็สำเร็จ
อืมอืมอืม
ปัญหารอบด้านทำให้เราต้องคิดต้องแก้
ค่ะ
อาจจะคิดไม่ตกกังวลใจ
อืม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 
นะ แล้วก็มีเรื่องลังเลใจว่าจะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปต่อหรือพอที่หลุมการหมุนเงิน
อืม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  ค่ะค่ะ
นะครับผม อาจจะหัวร้อนหน่อยในช่วงนี้ อาจจะหัวร้อนหงุดหงิดใจนิดนึงนะครับราศี แล้วก็ที่สำคัญคือ มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปนานจะได้กลับมาเจอกันในเดือนนี้เลย
อ่า ค่ะ
แล้วไพ่มาแฮร์รี่พอตเตอร์นะ
ขึ้น
ทำอะไรชาวราศีสิงห์ช่วงนี้จะทำอะไรก็จะสำเร็จ
ค่ะ
จะราบรื่นจะทุกอย่างจะดี
ค่ะ
ทุกอย่างเลยแล้วก็มีเรื่องราวของคนรักด้วย
ค่ะ
นี่มีเรื่องราวของคนรัก่
นี
ในการติดต่อประสานงานเดียวงานคุณจะโดดเด่นมากทำอะไรก็จะเป็นที่รู้จักมากเรื่องการเงินก็ถือว่าดีทำได้ทุกอย่างด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ดีมากมากเลยชาวราศีสิงห์นะคะ
ดีมากเลยนะ ชาวราศีสิงห์
ดีมากเลยค่ะ
แข่งขันก็สำเร็จหาเงินก็ได้ความรักก็ดีเอาแคปชั่นอันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เงินก็ได้ความสำเร็จก็ได้ก็มีคนรักก็เกิดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างครบ
ค่ะ ค่ะมีคำถามค่ะอาจารย์ขาก่อนสิ้นเดือนจะมีเงินปิดหนี้ไหม50,000 บาทค่ะแล้วก็คนโสดถามเรื่องความรักค่ะอาจารย์
ตอบแล้วเรื่องความรักคนโสดดูนี่อาจจะรักแรกพบหรืออาจจะได้เจอใครบางคนอาจเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
<laughs> ค่ะ
ไพ่ชิงตอบตั้งแต่แรกแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเนี่ย
อ่า
ทางทีมนะ
แสดงว่ามา
ซูมเข้าไปเลย
หาเจ้าชะตาจริงๆเลยนะคะ
แสดงว่าคนนี้ได้แน่นอนอ่ะมาดูซิว่า
ค่ะ ก่อนสิ้นเดือน
คุณจะได้เงินปิดหนี้ไหมลองดูดิ
ไม้ 50,000ค่ะ50,000ค่ะอาจารย์ ลองดูนะคะ ตั้งจิตมาเลยเจ้าของคำถามค่ะ นึกถึงเงินไว้นะคะ อาจารย์จับไพ่ให้อยู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอย่างไรคะอาจารย์ขาจะได้เงินปิดหนี้ไหม50,000ค่ะ
โอ้ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายเหมือนกันนะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงแต่ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะปลายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มาอีกแล้วความสำเร็จต้องทำทุกๆวิถีทางทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆสิ่งผมไม่รู้ว่าต้องทำยอดหรือทำอะไรบางอย่างนะในการที่จะหาเงินก็มีโอกาสที่จะสำเร็จแต่ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากไม่ใช่แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่
ใช้คำนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ง่ายไม่ง่ายค่ะ
ไม่ง่ายไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบใช้คำนี้
ค่ะ นะคะ
เรื่องความรักนะเดี๋ยวผมจะเป็นทริคนะคนที่ถามเรื่องคนโสด
คนโสด
ให้เตรียมพานพุ่มดอกบัวชมพูไปดูคลิปที่ผมแชร์ไว้ <coughs> ไปไหว้ที่วัดแขก สำหรับผมนะบางคนก็พระลักษมีแล้วก็ได้แต่ผมพระแม่อุมาเพราะผมอันนี้ก็คือได้เห็นเลยก็คือแบบว่าลองไปไหว้ท่านนะครับแล้วบทสวดอะไรก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็คือไปติดตามไปดูแล้วกันไปไหว้วันศุกร์เย็นทุ่มครึ่ง standby 2 ทุ่มตรงให้ตั้งจิตแล้วขอพรท่านแล้วจะดีมาก
ได้ในช่วงตอนกลางคืนเท่านั้น
ไม่คือจริงๆเวลาไหนแล้วก็ได้แต่วันศุกร์เนี่ยผมก็จะเป็นเวลาที่ท่านลงมาประทานข้าวแล้วเขาจะมีพิธีถวายไฟที่วัดแขก
เวลาไหนก็ได้ อ๋อวันศุกร์เนี่ย อ๋อเป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
คุณได้มีโอกาสได้ไหว้ต่างๆซึ่งมันก็ดีมากด้วยเช่นกัน
อ๋อโอเค
นะลองดูแล้วกัน
ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม
นะไอ้คนที่ถามว่าจะมีคู่ไหมมีโอกาสนะคนที่จะเข้ามาหรือการติดต่อประสานแล้วลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะสำหรับชาวราศี
โอเค สิงห์
สิงห์ผ่านไปนะคะแคปชั่นเรียบร้อยแล้ว
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับ เพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับ เป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับ เป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับ แต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับ สีเขียวนะครับ แก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับ มีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12 นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12 นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับตัวนี้ทำไม่เยอะ หลังจากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12 นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9 นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5 นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็ จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ